ล่าสุดที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้มีมติรับเรื่องถอดถอนนายนิคมไวรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาไว้ในมติการถอดถอนแล้วครับ หลังจากใช้เวลาประชุมลับมากกว่า 4 ชั่วโมงล่าสุดที่ประชุมสนช.มีมติรับเรื่องถอดถอนนายนิคมไวรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานผู้แทนราษฎรไว้ด้วยคะแนน 87 ต่อ 75 และงดออกเสียง 15 เสียงกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาสวโดยมิชอบด้วยกฎหมายเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนถอดถอนต่อไป สำหรับสาระสำคัญของเอกสารสำนวนและความเห็นของปปช.ในคดีการถอดถอนนายนิคมและนายสมศักดิ์นะครับมีทั้งหมด 4,000 หน้าซึ่งก่อนหน้านี้ที่ประชุมสนช.ได้ให้เวลาสมาชิกอ่านรายละเอียดของสำนวนก่อนที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมในวันนี้โดยเป็นการประชุมลับนานกว่า 4 ชั่วโมงก่อนจะมีมติออกมาล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ครับ